สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ตำบักถั่วแล้วก็เอ่อ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาทูแมงดา อันนี้ซื้อมาไม่ได้ทำเอง อันนี้ทำเองอยู่ เฮ็ดเองอยู่นี่ ทอดแมงจ้า แมงสะดิ้งสะดิ้งสะดิ้งคือคนนี่แหละ แล้วก็ทอดหมู แน่เด็ดสุดของเราที่เรา มักหลายก็คือบักเขือขื่นค่ะ ผักกระโดน อันนี้ผักกระโดนป่าเดะนี่ หน่อไม้ต้มจ้า หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ต้ม มามามากินนำกันพี่น้อง มามากินนำกันสิห่อให้เบิ่งเด้อบัดนี้ ห่อให้ด้วยนะคะ ผักกระโดนของเรานะจ๊ะ ใส่แมง อุ้ยใบผักกระโดนขาด มะเขือขื่น ตำบักถั่ว มาค่ะ อืม อืม ข้าวเหนียว โอ๊ย แซ่บมัน เสียอย่างเดียวไม่มีผักติ้วมอญ ใส่แมงลงไป แล้วก็ตามด้วยมะเขือขื่นนะคะ ใครเคยห่อแบบนี้แน่ มา อืม แซ่บ ข้าวเหนียว เอามา เอามา แซ่บ ไปแล้วค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งส่ำนี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ